รวมสำนวนแต้จิ๋วที่ใช้กันติดปากมากๆมาฝากค่ะ ท่องกันไว้ได้เลย ใช้ได้จริงแน่นอนนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง บอตัวบอสอย ไม่มีสัมมาคารวะ สอง บอเอียบอเจีย ไม่น่าเชื่อถือหรือไม่เป็นความจริง สาม บอซิมบอซือ ไม่มีเล่ห์กลหรือไม่มีความคิดใดๆ สี่ บอเซียงบอกัง ไม่มีความเกี่ยวข้อง ห้า บอเตียบอเตี้ย ไม่แน่นอน หก บอชังบอเซียง ไม่มีปรึกษาหารือ เจ็ด บอกุยบอกื้อ ไม่มีระเบียบ แปด บอหงบอเอี้ย ไม่มีร่องรอยหรือไม่เห็นกระทั่งเงา เก้า บอเต่าบอลี่ ไม่มีเหตุผล สิบ บอหวังบอล่อ ไม่มีความกังวล สิบเอ็ด บอเถาบอเน่า ไม่มีสมอง สิบสอง บอซิมบอฮุ่ง ใจลอยหรือไม่มีกระจิตกระใจทำอะไร